มะละกอโลละร้อยห้าสิบเก้าโลละร้อยห้าร้อยละ
ดอกไม้สวยๆเด่น
ดอกไม้ดอกไม้
เฮ้ยรอบเบิ่งบ้านข่อยนี่ดอกนี่ดอกเดิม
นี่แหละ
นี่โรงงานเฮ็ดถ้วย
นี่จานจานโรงงานจาน โรงงานจานโรงงานอยู่ไหนทันที
โรงงานอยู่คือไอ้พูน
มากับน้องมามาขายไข่เนี่ยค่ะมาขายไข่ มาอีกอีกอำเภอนึง เขาขายไข่แผงละสี่สิบเศษสี่สิบโคน นี่ค่ะ เขาไปรับไข่มาขาย ขายส่ง แผงละสี่สิบโคน สามสิบฟอง นะคะ สาม สามสิบ ฟองสี่สิบโคน ไข่รุ่นเล็กไข่สาวไข่สาว จ้ะไข่สาวเขาเก็บผักเสี้ยนมาดองขายด้วยผักเสี้ยนฝรั่ง นี่ค่ะ เสี้ยนฝรั่งอันนี้แบบนี้ ว่าน้องเขา เขาขายทุกอย่างเวลามีคนสั่งเขาก็จะ เอามาขาย อันนี้แม่น้อยมามากับเขามากับน้องเขา จะพากันไปเก็บ ไปเก็บ ผักผักป่า เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะพาไปน้องเขาจะพาไป เก็บผักป่ากัน ผักป่าเมืองประเทศนอร์เวย์
เห็นมาสั่งสั่งสั่งขาย
นี่ เนี่ย
มันก็ไม่ได้หนาย่านมันก็ไม่ได้หนาสั่งเนาะ
อืม
ข่อยรับมาสามสิบห้าข่อยมาขายสี่สิบ
โอเคเอาเคห้าบาทโอเคห้าโคน
เออ
โอเคเดี๋ยว จะเอาแผงนึงก็เหลืออยู่ใช่ไหม
ไผเหลือเหลือข่อยยังไม่ได้อันนั้น
เอาว่าจะเอาไปโทษไปโทษก็เหลือ
ขับรถอยู่ เออเอารถเอาใครมาส่งเขาอืม
น้องพามาแวะบ้านน้องอีกคนนึงที่เขาปลูกผักขาย ตอนนี้เขาเขาเพาะอะไรขายมาก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้อยพาไปดู ปลูกอะไรเขาเตรียม เตรียมกล้าอะไรไว้ขายหรือเปล่า ไปดูไปดู เดี๋ยวตามไปดูค่ะ อ๋อเดี๋ยว เปิดเข้าไปดู อ๋อนู่น นิดหน่อยนิดหน่อย สวย งามจ้ะพี่น้องจ๋า
งามเลยมันขึ้น
ไม่งามจ้ะ
อืม
นะสองข้างทางต้นไม้ สีต้นไม้น่าเนี่ยเนาะ
นี่มันอันนี้มันมันเขาปลูกขึ้นเลย โอ้คงสิหลายร้อยปีเนาะ มันมันก็สวยคือกันดิ ร้อยยี่สิบเก้าเอง
เคยกินอยู่
เพราะว่ามันดีนี่อีถุงสีฟ้านี่ที่ว่าเฮาเอาเนี่ยแม่นบ่ แต่อันนี้เป็นถุงนี่
ลืมแล้วล่ะ ลืมแล้วล่ะ
บ่นี่ถุงนี่สีฟ้านี่ที่มันถูกเห็นบ่นี่
เออคุณแมน
อันนี้อันนี้เฮาไอ้ยี่ห้อนี่
มาซื้อข้าวเหนียวกันมาซื้อข้าวเหนียวกันจ้ะ
นี่เห็นบ่
นี่ ปลานิลโลละหกสิบห้าคูณ กุ้งตัวใหญ่ๆโลละร้อย ร้อยสามร้อยยี่สิบห้า อันนี้ปลาทับทิม โลละแปดสิบ เนี่ย อันนี้ปลานิล หกสิบห้า โอเคอ๋อเดี๋ยวนี้ปลา นี่ อืมอาหารปลาสลิด ปลาสลิด สี่ร้อยกรัมสี่สิบโคน นี่โอเคอืม อ๋ออาหารปลาไหล ปลาซิว โอ้มีทุกปลา มีทุกปลาเดี๋ยวแม่น้อยแม่น้อยพาไปดูข้างใน ห้องผัก
แล้วเบิ่งว่ามัน
มะม่วง มะม่วงโลโลละ โลละสี่สิบ มะละกอโลละร้อย ห้าสิบเก้าโลละร้อยห้าร้อยละ ร้อยหกสิบมะละกอ อ๋อพอดีแม่น้อยซื้อมาไม่ไม่น้อยเอามาจากเมืองไทยสองลูกยังไม่ได้ตำแม่น้อยจะซื้อปลา ปลาทับทิมไป นึ่ง อืม โลละแปด โลละแปดสิบ ปลานิลแต่ว่าปลานิลถูกกว่ากว่ากันนิดหน่อย ตัวละเท่าไหร่หกสิบห้า ปลานิลตัวนึง
Kathleen.
ฮัลโหลโอ้ดูดูคำมาเสิร์ฟตัวฮะโอเค เนี่ย Ja, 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 ja. Ja, du kanมาแม่ ดินบ้านดินชั้นดินดินโอเค Ja, wir vänta. Vän väninna vänta.
สวยสวยเบิ่งไง
สวยมากมาก เขาเอิ้นว่าดอกอย่างก่อน